It feels like nobody ever knew me until you knew me.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับการเขียนพยัญชนะไทย การเขียนพยัญชนะไทยในวันนี้นะคะ เสนอตัวออ่างค่ะ การเขียนออ่างนะคะ ม้วนหัวกลมลากตรงลงมา ตรงไปด้านหลังนะคะ ตรงขึ้นแล้วก็โค้งค่ะ ไปดูกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ วิธีการเขียนออ่างสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ม้วนหัวกลม ลากตรงลงมา ตรงไปด้านหลังค่ะ ตรงขึ้นแล้วก็โค้ง ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ม้วนหัวกลม ลากตรงลงมา ตรงไปด้านหลังนะคะ ตรงขึ้นแล้วก็โค้งค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ วิธีการเขียนออ่าง เด็กๆอย่าลืมไปฝึกเขียนและฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันด้วยนะคะ